ตอนนี้เราก็เดินทางไปที่ Garrucha นะคะ Spain Garrucha หมู่บ้าน Garrucha เนี่ยป้ายเขียนบอก Garrucha เบลาไอโดโปโล Garrucha อีเบลา
Y luego verás, sí, después.
อุ้ยเรือคันเบ้อเร่อเลย
Primero Garrucha. Primero Garrucha. Garrucha es esto, ¿eh? Tiene puerto. Tiene puerto de barco, barco grande.
มีท่าเรือ เรือคันใหญ่เบ้อเร่อ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไป Garrucha นะคะ ท้องฟ้าสวยจังเลย เป็นหมู่บ้านที่อยู่ริมทะเลจ้า เดี๋ยวเราจะไปหลายหมู่บ้านจ้าข้างๆหมอคากานะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราก็กลับแล้วจ้าไอตัวกัตติโยเดอันโก
Sí, sí.
น่าจะเป็นปราสาทเก่านะคะเนี่ย
De
ไม่รู้ประวัติอะไรเลยจ้ะ
antiguo, claro.
เราเข้าหมู่บ้าน Garrucha แล้วจ้า
Esto Garrucha.
อืม
Que tiene puerto, Garrucha.
มาตั้งฟิโกเกหมอข้างกาเนาะ
Sí, Garrucha.
เรือเอา
Garrucha, más tráfico, sí.
บัตรบัตรโกปลา
Grande.
แมกันเซียโอเค
Sí, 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 eso es mercancía.
เรือขนส่งสินค้าเบ้อเร่อเลยนะคะ
Ese barco es de mercancías.
รู้สึกว่า
Este, ¿eh?
เอ่อ Parece tener más vida que Mojácar.
Pero mucho más. Más no, mucho más.
Ahí chiringuito.
Sí, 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 sí. Tiene más vida que aquello, ¿eh? Mojácar. Este, Garrucha.
Garrucha อืมเหมือนจะมีอะไรนักท่องเที่ยวเยอะกว่ามอคากาจ้ะ หรือว่าเราไปจุดที่ไม่มีนักท่องเที่ยวก็ไม่รู้นะคะ
Porque tiene puerto.
พอดีเราเจอเอ่อ hotel ราคาถูกเราก็เลยไปที่มอคากาจ้ะ แล้วก็คุณสามีก็เร่งเร่งเร่ง <laughs> ก็เลยต้องตัดสินใจที่สักที่อะค่ะ ตรงที่เห็นตรงโน้น เรือขนส่งสินค้าขนาดใหญ่จ้ะ จะเห็นว่ามีรถบรรทุกวิ่งไปวิ่งมาจ้ะ Dónde vamos ahora?
A Garrucha, a ver el puerto de, Gar- de Garrucha.
ไปดูท่าเรือของหมู่บ้าน Garrucha นะคะเขาก็จะมีสนามเด็กเล่นให้เด็ก อย่างครบครันเลยจ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือจ้ะ จะเห็นว่ามีอวนเต็มเลย น่าจะเป็นท่าเรือของชาวประมงจ้ะ น่าจะเอ่อผสมผสานกัน ท่าเรือของชาวประมง แล้วตรงโน้นก็จะเป็นเรือขนส่งสินค้าขนาดใหญ่นะคะ ดูสิ ดูฝั่งโน้นจะเห็นอวนเยอะแยะเลยจ้ะ โน้น
Estas son barcas de pescadores. Estos son para coger peces.
อืม
Lo que hay debajo.
สี่ หมู่บ้าน รอบๆนะคะ Garrucha Centro Cultural Municipal ไหนหวานตรงนี้จะเป็นที่ไว้อวนของชาวประมงนะคะ ดูอวนขนาดใหญ่มากเลย วันมีดาเม
¿Qué pasa? <laughs>
<laughs> ดูจะชื่นชมกับอวน <laughs> อวนตกปลาของชาวประมงมากคุณสามี ดูคิดพิจารณา <laughs>
Todos son barqui- barquitos pequeños de, de pescar.
คือเป็นเป็นเรือชาวประมงจ้ะตรงโน้น ข้างหลังก็จะเป็นที่ไว้อวนของชาวประมงค่ะ โอเคนะคะ ไม่รู้พามาเที่ยวที่ไหนเนี่ย
Esto no es bonito. <laughs> Esto de trabajar, trabajo.
<laughs> ตรงนี้ที่พามาเนี่ยมันไม่สวยงามจ้ะ เดี๋ยวเราไปหาดูความสวยงามข้างหน้านะคะ
Por ahí, por ahí, por ahí. Mira, dos pescadores de piedra presentándole un pez grande.
นี่ข้างหลังจะเป็นอนุสาวรีย์ของชาวประมงจ้ะ Marbella
¿Eh?
เออว่าโต
Ah, la Mar Bella.
มาเบ ย
Marbella no, la Mar Bella.
<laughs> มาเบย
La Mar Bonita.
<laughs> มาอ่า
Mar Bella, que es bella.
No es Marbella.
No, es la mar, pero bella.
อ่า
Muy bonita. No, no es más bella, <laughs> sino la mar que es bella. Oye, allí barcos grandes, ¿eh?
สมอเรือขนาดใหญ่จ้ะ มีร้านอาหารเยอะแยะเลยค่ะ
Uy, voy a poner la gorra de ahí.
ร้อนมากค่ะ ตอนนี้ร้อน
Run.
หนาว หนาวไหม
Now. Sí, now, now.
<laughs>
Oh, now, now, now.
หนาวมาก หนาวเหงื่อหยดติ๊กติ๊กเลยจ้ะ
Now, now.
<laughs> ใครมา Garrucha ถ้าไม่ได้กินกุ้งแดง Gambas rojas นะคะ ก็มาไม่ถึงจ้า นี่จะเป็นสิ่งที่มีชื่อเสียงของของ Garrucha จ้ะ อาหารขึ้นชื่อจ้ะเราเจอเรือโบราณนะคะ อยู่ตรงข้างหน้าโน้น เดี๋ยวเราจะพาไปจ้ะเดี๋ยว
Menú, aquí, mira, aquí
Espérate, que voy a presentar. Tiene mucha, uh, re- mucho restaurante.
doce euros, más barato que, que en...
Comemos aquí y después vamos a bañar a enfrente de
Ah, en-
esto y subimos a la fiesta.
más barato en Garrucha que en Mojácar. El doce euros
ดู
al centro.
อาหารน่ารับประทานมากเลยจ้ะ
Comienzo, segundo plato,
ดูสิ
pan y bebida, postre.
¿Cuánto menú el día?
Sí. Ensalada, primer- dos platos, dos platos.
นี่ค่ะ อาหาร สิบสอง ยูโรต่อต่อหัวค่ะ ก็จะมีเอ่อสลัด แล้วก็จานที่หนึ่ง แล้วก็จานที่สอง มีขนมปังด้วย แล้วก็เอ่อมีเครื่องดื่ม แล้วก็อาหารว่างของหวานนะคะ เดี๋ยวเราจะแวะมารับประทานที่นี่จ้ะ วันนี้
Ah, cosas que puedes pedir.
สิ
Sí.
มีหลายเมนูเลยจ้า ท่าเรือนะคะ ท่าเรือ Garrucha นะคะ ตรงนั้นก็เป็นหมู่บ้าน เป็นอพาร์ตเมนต์ เป็นคอนโดก็ว่ากันไปนะคะ ตรงโน้นก็จะเป็นเอ่อเรือโบราณหรือยังไง น่าจะใช่ ก่อนหน้านี้เราไปตรงชาวประมงจากเรือชาวประมง ดูสิ รถบรรทุกไปขนสินค้าเยอะแยะเลย
Now.
หนาวมาก <laughs> หนาวเหงื่อหยดติ๋งติ๋ง
Now.
<laughs>
Y estas son habitaciones.
เรือโบราณ ตรงโน้นจะเป็นเรือ เรือโบราณนะคะ ไม่รู้ว่าเขากำลังซ่อมแซมหรือว่าเอ่อปล่อยให้เป็นอนุสาวรีย์หรือยังนะคะ แต่ว่ามีคนอยู่ข้างบนจ้ะน่าจะเป็นบ้านหลังหนึ่งเลย ดูสิ ต้นปาล์ม กี่ร้อยปีแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็ Garrucha นะคะ
Ah, mira, ves, ves.
ตรงนี้ซากเรือนะคะ ชิริงกิโตจ้ะชิริงกิโต ร้านอาหารริมทะเลนะคะ ดูสิ ชายหาดกว้างใหญ่ไพศาลมากเลย
Mira, non
ที่ออกกำลังกาย ริมชายหาดด้วยจ้ะ มีหนุ่มร่างบึกบึนมาออกกำลังกาย
No sé si va caminando o está parado.
สี มีถังขยะแยก โอ้ย มีเรือคันเบ้อเร่ออยู่ตรงโน้น ไกลๆโน่นจ้ะ โอ้ย ร้อนมากๆ ไม่รู้จะเดินต่อไหวไหม หิวน้ำก็หิว ตรงนี้จะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้าน Garrucha แล้วก็เบรานะคะ ฝั่งซ้าย Garrucha แล้วก็ฝั่งขวาก็เบราจ้า ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ Thank you for watching. Please subscribe, like, share. Thank you.